นะคะที่อยากจะมาเพิ่มเติมจากเมื่อคืนนะคะสิ่งที่ ทำให้เราลดความเครียดได้นะคะ มีหลายๆอย่างก็คือว่าการจดจ่อทีละเรื่องนะคะแล้วก็มีเป้าหมายใช่ไหมคะแล้วก็ อย่าทำทุกอย่างเองหมดให้รู้จักกระจายงานนะคะแล้วก็สิ่งที่ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าการสร้างนิสัยการอธิษฐานส่วนตัว นะคะ พระเยซูนะคะมักจะตื่นขึ้นมาอธิษฐานบ่อยๆ นะคะในพระคัมภีร์1มาระโกบทที่1ข้อ35นะคะครั้นเวลาเช้ามืดพระเยซูทรงลุกขึ้นแล้วเสด็จออกจากบ้านไปยังที่สงบเงียบแล้วก็อธิษฐานนะคะหลักการที่6ในการจัดการกับความเครียดนะคะก็คือ การสร้างนิสัยการอธิษฐานส่วนตัว นี่คือหลักการให้ควรนะคะการอธิษฐานเป็นตัวบรรเทาความเครียดได้อย่างมหาศาลมากๆนะคะเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าประทานให้เพื่อระบายความกระวนกระวายของเรานะคะไม่ว่าพระเยซูนั้นจะยุ่งขนาดไหน พระองค์ก็ปฏิบัติแบบนี้เสมอที่จะใช้เวลาลำพังกับพระเจ้านะคะถ้าพระเยซูยังจัดเวลาอธิษฐานทั้งที่มีงานยุ่งมากๆคุณก็ไม่ยิ่งไป กว่านั้นหรือที่ต้องอธิษฐานมากกว่านั้นหรือนะคะเวลาเงียบๆตามลำพังกับพระเจ้านะแม้ว่าจะสั้นๆ แต่ก็จะช่วยลดในความกดดันแล้วก็คลายความตึงเครียดในชีวิตได้นะคะเราพูดกับพระเจ้าในคำอธิษฐาน บอกกับพระองค์ถึงสิ่งที่อยู่ในความคิดของเรา นะ และให้พระองค์พูดกับเราในขณะที่เราอ่านพระคัมภีร์จากนั้นก็ดูตารางเวลาของเราประเมินลำดับความสำคัญก่อนหลังนะคะแล้วก็รอคอยคำสั่งจากพระเจ้านะคะรอคอยเลมาจากพระองค์นะคะ มีคำอธิบายละเอียดมากในวิธีการสร้างและ การรักษานิสัยในการเข้าเฝ้าพระเจ้าในสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์นะคะพี่น้อง ปัญหามากมายของเรามาจากการที่เราไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้เราไม่รู้ว่าจะนั่งนิ่งเฉยๆได้ยังไงพวกเราหลายคนไม่สามารถนั่งในรถเงียบๆโดยที่ไม่เปิดวิทยุหรือไม่ดูมือถือได้ถึง5นาทีเลยนะคะหลายครั้ง โซเชียลมีเดียนะคะมันทำให้เราเสียนิสัยนะพี่น้องเราไม่สามารถ เข้าห้องน้ำโดยที่ไม่มีอะไรได้เราไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้นะคะ ถ้าคุณเดินเข้ามาเข้าบ้านนะคะแล้วพบว่าตัวเองอยู่คนเดียวคุณจะทำอะไรอย่างแรก คุณอาจจะเปิด ทีวี หรือเปิดเพลงนะคะความเงียบหลายครั้งทำให้เราอึดอัดนะคะแต่พระเจ้าตรัสว่าจงนิ่งเสียและรู้ว่าเราคือพระเจ้านะคะอยู่ในสดุดีบทที่46ข้อ10เหตุผลหนึ่งที่หลายคนไม่รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวก็เพราะว่า พวกเขาอยู่นิ่งๆไม่ได้ พวกเขายุ่งเกินไปที่อยู่เงียบๆแล้วก็ใช้ความคิด ครั้งหนึ่งมีคนพูดว่าดูเหมือนจะเป็นนิสัยน่าประหลาดของมนุษย์ ที่เมื่อเขาหลงทาง เขาก็ยิ่งเร่งความเร็วขึ้นอีกหลายเท่าตัว เหมือนนักบินเครื่องบินรบในกองทัพอากาศสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่บินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก เมื่อเขาส่งสัญญาณวิทยุเข้ามา ผู้คุมวิทยุการบินถามว่า คุณอยู่ไหน นักบินตอบว่าผมไม่รู้แต่ผมกำลังเร่งความเร็วทำลายสถิติอยู่ พี่น้องไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะคะ หลายคนก็เป็นแบบนั้นคือ พวกเขากำลังเร่งสปีดชีวิต โดยที่ก็ไม่รู้ว่าจะเร่งไปทำไม กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน เราจำเป็นจะต้องเริ่มต้นวันใหม่นะคะด้วยการอธิษฐานเหมือนพระเยซูแล้วก็หยุดอธิษฐาน อีกเป็นช่วงๆตลอดวัน เพื่อชาร์จไฟจิตวิญญาณของเรานะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือ การพักผ่อนหย่อนใจค่ะ การหาเวลาพัก เพื่อความสนุกกับชีวิตบ้างนะคะครั้งหนึ่งสาวกทั้ง12ของพระเยซูนะคะตั้งวงล้อมพระเยซูแล้วก็รายงานทุกสิ่งที่ได้ทำแล้วก็สั่งสอนไป เนื่องจากขณะนั้น มีผู้ไปมากันแน่นขนาดจนพวกเขาไม่มีโอกาสรับประทานอาหารนะคะพระองค์จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่า ท่านทั้งหลายจงตามเราไปหาที่พักสงบสักพักหนึ่งสักหน่อยเถิดนะคะอยู่ในมาระโกบทที่6ข้อ31หลักการข้อ7สำหรับการจัดการความเครียดก็คือ หาเวลาพักนะคะเพื่อสนุกกับชีวิต นี่คือหลักการผ่อนคลายนะคะแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจพระเยซูมองไปยังคนเหล่านี้ซึ่งตรากตรำงานหนักโดยที่ไม่หยุดหย่อนแล้วก็พูดว่า วันนี้พวกท่านสมควรจะได้พัก ผ่อนนะหยุดงานกันเถอะแล้วพวกเขาก็ลงเรือพายข้ามไปอีกฟากของทะเลสาบแล้วก็ออกไปพักผ่อนในที่เปลี่ยว เหตุผลหนึ่งที่ทำไมพระเยซูจึงรับมือกับความเครียดได้ก็คือพระองค์รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะพักค่ะพี่น้อง พระองค์มักจะไปที่ภูเขา หรือไม่ก็ นะคะที่เปลี่ยว อยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อผ่อนคลาย การพักผ่อนหย่อนใจในชีวิตไม่ใช่ทางเลือกแท้จริงการพักผ่อนสำคัญมากๆนะจนพระเจ้านั้นต้องรวบรวมไว้อยู่บนนะ บัญญัติ10ประการด้วยนะคะวันสะบาโตถูกกำหนดไว้เพื่อมนุษยชาติเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่า นะมนุษย์นั้นมีองค์ประกอบทางร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณนะคะพวกเราต้องการการหยุดพักค่ะหยุดพักเป็นระยะระยะ พระเยซูเอาตัวรอดจากความเครียดได้เพราะว่าพระองค์สนุกกับชีวิต พระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือมัทธิว11ข้อ19ค่ะ กล่าวไว้ทำนองที่ว่าพระเยซูมาสนุกกับชีวิตเปาโลเขียนว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งให้เราอย่างบริบูรณ์เพื่อความเบิกบานใจของเรา1ทิโมธีบทที่6ข้อ17ชีวิตสมดุลคือกุญแจของการจัดการกับความเครียดนะพี่น้องที่แบ่งปันกับพี่น้องไปก็ได้ข้อคิดไปด้วยนะคะว่าบางครั้งชีวิตมันก็ต้องมีจุดแห่งการได้พักผ่อนบ้างนะคะ ซึ่งมีผลมากๆนะคะพี่น้องต่อจิตวิญญาณของเรานะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะ มอบความเครียดของคุณให้กับพระคริสต์นะหลักการที่8ของการจัดการกับความเครียดเป็นหลักการที่พระเยซูนะคะไม่ต้องใช้เพราะว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่เรา นะคะต้องการเพราะว่าเราเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาพระเยซูตรัสว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายพักสงบ จงรับแอกของเราแบกไว้และเรียนรู้จากเรา เพราะว่าเราสุภาพและถ่อมใจ และวิญญาณของท่านจะพักสงบ เพราะแอกของเรานั้นพอเหมาะและภาระของเราก็เบานะพี่น้องอยู่ในมัทธิวบทที่11ข้อ28ถึง30ดังนั้นหลักการสุดท้ายในการจัดการกับความเครียดก็คือ มอบความเครียดของคุณให้พระคริสต์ค่ะ คุณจะไม่มีทางมีความสุขกับสันติสุขในใจอย่างสมบูรณ์ได้จนกว่าคุณจะมีความสัมพันธ์กับ เจ้าชายแห่งสันติซะก่อน พระคริสต์ไม่ได้ตรัสว่าจงมาหาเราแล้วเราจะมอบความรู้สึกผิด ภาระหนัก ความเครียดและความกังวลใจให้เจ้ามากขึ้นพี่น้อง แม้ว่านี่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หลายคนชอบสอนก็ตามนะพี่น้อง ยิ่งฟังยิ่งเครียดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บางคริสตจักร นี่นะคะสิ่งที่ทำให้เราไม่เครียดก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคริสตจักรมีแนวโน้มชอบความสร้างแรงกดดันแทนที่จะช่วยบรรเทา แต่พระเยซูตรัสว่าเราอยากให้เจ้าพักผ่อน เราเป็นผู้บรรเทาความเครียด เมื่อเจ้าผูกพันกับเราเราจะมอบกำลังจากภายในให้แก่เจ้า นะคะ พระเยซูคริสต์สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ จากความเครียดจัดให้มีความพึงพอใจได้ แหล่งความเครียดที่สำคัญนะคะ มาจากการพยายามดำเนินชีวิตแยกจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราแล้วพยายามไปตามทางของตนเอง และเป็นพระเจ้าของตัวเอง คุณต้องการอะไร ถ้าคุณไม่เคยมอบชีวิตกับพระเยซูคริสต์แต่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง จงมอบชีวิตของคุณค่ะรวมถึงความเครียดทั้งหมดให้กับพระองค์แล้วก็พูดว่า ข้าแต่พระเจ้าโปรดประทานชีวิตใหม่ให้กับข้าพระองค์ ขอสันติสุขของพระองค์เข้ามาแทนความกดดัน ที่ข้าพระองค์รู้สึกอยู่นี้ ช่วยข้าพระองค์ให้ทำตามหลักการจัดการความคิดของพระองค์ให้ได้ด้วยเถิด ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะคะพี่น้องวันนี้นะคะมาด้วยข้อความสั้นๆนะพี่น้อง ฝากความเครียดทุกอย่างของเราไว้กับพระเจ้านะคะหาเวลาพักบ้างนะพี่น้องอย่าเอาแต่ประชุมประชุมประชุม ไม่มีวันหยุดข้าพเจ้าพูดนี่ก็กลับใจด้วยนะคะปกตินะคะวันจันทร์ก็จะเป็นวันที่พักนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเอ๊ะเห็นมันว่างๆก็เลยเอาการประชุมเข้ามาแทรกนะคะก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องกลับใจเหมือนกันนะคะอยากให้ชีวิตเรามีวันพักสงบนะอยู่แบบสบายๆชิลๆพักผ่อนบ้างนะคะพี่น้องเพื่อเราจะไม่กดดันจนเกินไปนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ